พี่แอน พี่แอน อยู่นี่ หาปลาแบบวิธีแบบชาวบ้านนะครับ ให้เราได้ชมกัน แล้วก็ได้ทานกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปเลย
ครับผม ที่บ้านดมมาถึงนี่ คือว่าสงวนหมดแล้ว
สี่นะครับ เป็นน้องๆ นักศึกษานะครับ ที่วันนี้จะมาเดินป่าด้วยกันนะครับ มาดูความพร้อมครับ ดูความพร้อม วันนี้เอาชูชีพมาไหมครับ ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ครับ
บ้านหยังก็
บ้านน้ำปัวพัฒนาครับ
ปัวพัฒนาครับ
ตำบลโพคา อำเภอปัว จังหวัดน่านครับผม
วันนี้เราจะมาเอาปลากันเนาะ
ครับผม ตอนนี้จะมาหาปูหาปลาครับ ได้แป๋งแพไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ คุณนายบอกแล้ว แต่อีบุม กลัวได้สองตัวนะ อีบุม สวัสดีครับ เขาว่าไง โอ้ คุณนายของหินนู่นนะ
อันนี้เรามาที่ไหน
บ้านขุนน้ำปัว ตำบลกู่คำ อำเภอปัว จังหวัดน่าน อันนี้คือปลา
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใส่ เดี๋ยวเราจะไปผ่อวิธีการใส่ครับ
ตรงนี้นะ ยังไม่ลงนะคะ
เอาลุงสวัสดีครับ โอ้ วันนี้ลุงว่าจะปาผมไปใส่ไซตังใดก็
ครับ วันนี้จะไปใส่ไซตี้น้ำปัวนี่
อ๋อ
น้ำปัวนี่ครับ
ไป ตามไปเลยเนาะ
ป่าเยอะวันนี้นะ
เอาไปดูวิธีการใส่ไซเนาะ
ครับ ครับ
ไป ลุงนำทางไปเลยครับ
ไปแถวนี้
อ๋อ น้ำตา ไอ้ลำธารแถวนี้มันก็
ครับ ป่าแถวนี้ แถวนี้ ป่าเยอะแถวนี้นะ
นะ
มันจะมีป่าปู ป่าจาด ป่าแก่น ป่ามัน ปู โอ้ มีหลายชนิดนะ ป่าแถวนี้นะ ชาวบ้านชาวจองก็จะมาโละใส่ไซ ใส่เบ็ด ใส่หมองนี่เนาะ โละปูโละป๋ามาทำอาหาร ตอนเจ๊าตอนแลง จับได้เมื่อวันไปเยียะก๋าน เมื่อแลงก็ไปโละป๋า จับป๋าก็ใส่ไซ เอาปูเอาป๋าพวกนี้มาทำอาหาร กิ๋นย่างไว้ ถ้ากิ๋นบ่เสี้ยงก็ย่างไว้ แก๋งแห้งก็แก๋งป๋าฟักก็
อันเดียวเขาจะตามลุงไปเลยเนาะ ไปดูวิธีการใส่ไซ ไปครับ ลุงไปเลยครับ นำไปเลย วิธีการใส่เนาะ
ครับ
หากินแบบชาวบ้านนะครับ
วิธีแบบชาวบ้านเนาะ
ครับผม นี่ครับ ลำธาร ลำธารหม้อเนาะ
เก็บไม้ก่อนเนาะ
นี่มาดูวิธีการใส่ของเปิ้นเนาะ
วิธีการใส่
หากินแบบพื้นบ้าน เด็ดให้ไอ้กิ่งไข่นี่เด็ดไปยังลุง
เอาไปถมข้างมันเนาะ ข้างแล้วก็ถมตั๋วไซมัน ถ้าเฮาบ่ถมตั๋วไซมันจะ ป๋าจะบ่เข้า
อืม
ใส่แบบตื้นนี่เนาะ
ครับผม นี่มาดูวิธีการใส่ไซครับ แบบง่ายๆ เนาะ ป๋าพวกตี้เข้าไซนี่จะเป๋นป๋าหยังนี่ลุง เป๋นพวกป๋าหยัง
ป๋าจาด ป๋าปุงนี่มันจะเข้าหมด เข้าอย่างเป๋นกุ้ง กุ้งก็เข้า
ถือว่าทำเลดีเนี่ย ไอ้ธรรมชาติดีเนาะ ตรงนี้เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเฮามาดูวิธีการใส่ของลุงเปิ้น หากินแบบบ้านๆ ครับ
วิธีการ
ง่ายๆ
ใส่มันต้องควัดลงเนาะ ควัดลงลึก ควัดลึกลงพอประมาณนี้
เอาอันนี้มันมีปลา อันนี้มันไม่มีปลา
เดี๋ยวลุงแป๊บหนึ่ง
วิธีการใส่ต้องเทลงตรงลุ่ม เทลงตรงลุ่ม
นี่ครับ นี่คือวิธีการใส่ไซครับเนาะ
ครับ วิธีการใส่
คือแอด ไหนลุงเอาขึ้นมาใหม่แล้วว่ะ เอาปาก อ๋อ มันจะมีปาก ปากนี่คือป๋าเข้าเนาะ
ครับ เอาต้องเท
อ๋อ เอาลงข้างลุ่มเนาะ
ครับ ลงตรงปื้น
คือเอาใส่ทวนน้ำหรือว่าใส่ตามน้ำไหลครับ
ใส่ตามน้ำไหลก็ได้
หรือทวนน้ำก็ได้
ครับ ได้หมด
โอเคครับ
ใส่ได้หมด ก่อนใส่ต้องเอาเก็ดไม้เนาะ ใส่ข้างๆ เพ่เนาะ ใส่ข้างๆ เนี่ย เอาหินมาเต็งครับ ข้างๆ เพ่ก็เหมือนกัน ข้างเพ่ก็เหมือนกัน ต้องเก็ดไม้เข้าใส่
เอาไม้ใส่เกิ่งไว้เนาะ กันไว้
เพื่อปิดตางป๋ามันผ่านเนาะ
หื้อป๋ามาทางเดียว
ตังเพ่ก็บ่ผ่าน ป๋าจะเข้าตังเพ่ มันจะเข้าตังงาตังเพ่เนาะ
โอเค
ถ้าเขาลุกตังเพ่ มันจะเข้างาตังเพ่ ป๋าจะเข้านี่ เก็ดไม้นี่ต้องเอามาคุ้มใส่ไว้เนาะ ใส่ไว้ คุ้มไว้หื้อมัน คลุมไว้เพื่อหื้อไซมันมืดเนาะ พอดีเฮาคลุมไว้ไซมันมืดแล้ว ป๋ามันก็เข้ามา ก็คิดว่าตี้มาอาศัยเนาะ ก็เข้ามาอยู่ในไซนี่พอดี
โอเค
แต่เวลาเฮาใส่ เฮาต้องฟัดหื้อมันลึก หื้อไซนี่มันท่วม ท่วมน้ำเลยเนาะ น้ำจะได้ท่วมไปหมด ป๋าเนี่ยเขาต้องถมไซหื้อมิดชิดหมด ก็ต้องหื้อหันที่เนาะ
ครับผม อันนี้ก็คือวิธีการใส่ไซเนาะ หากินแบบชาวบ้าน ชาวบ้าน ครับ วันนี้ลุงได้เวลาไอ้จะมาใจ๊แล้วเนาะ
ครับ ได้เวลามาใจ๊
ลองไปใจ๊ ผ่อว่าจะได้ก่อเนาะ
ครับ ครับ น่าจะถูกแน่นอนนะ
จะได้ก่อเนาะ หมาน หมาน หมานก่อ
หมาน หมาน หมานอยู่ หมานเนาะ หมานแน่นอนเนาะ พอมันไซมันเคลื่อนไหวนี่
อ๋อ วิธียกก็ต้องปีนขึ้น
ปีน
อ๋อ โอ้ ได้หลายก่อแน่ ย้ำดู ปัดโต้ ไหนขอย้ำดู
ได้ขนาดหลาย
โอ้โห สุดยอดแล้วครับ
มากินได้หลายคาบแล้วนี่นะ
อันนี้เขาจะต้องไปเยียะจะใดกินนี่ลุง
โอ้ ต้องไปปิ้ง ปิ้งหรือ
ไปแอบ
แอบ
แอบได้อยู่เนาะ
ได้แอบ
มันเป็นป๋า
อยากกินแกงก็แกง
ประเภทป๋าหยังวัน
ป๋าจาด ป๋าปุง ป๋าแก่น
อาหารกันต่อเนาะ ลุงเนาะ
ทำอาหาร
เออ จะไปทำหยังกินเนาะ
นี่จะแกงลาบ แกงปิ้ง
ครับ เดี๋ยวตามลุงเปิ้นไปเลยครับ หากินแบบชาวบ้านครับผม
เอาไปวัดมันแน่นอน เอาเดามันเหรอ มันคือแบบสั้นยาว ผมคำนวณแล้ว ผมกะว่าจะใส่แถวไหนละ
เออ สิวมันเนี่ย เดี๋ยวรอนั่นนะ
เดี๋ยวไปใส่ตรง เอาไปวางบนแต๊ะ งามแล้ว
เนี่ย นี่เขาจะปิ้งกันเนาะ
ครับ จัดเป็นฟุตเทจไป อย่างเงี้ยมันขึ้นกล้องกว่าไป ได้สมัยใหม่ มีอันนี้ก่อน
เดี๋ยว กำลังทำ กำลังทำ
ขอตอบหน่อย
เดี๋ยว กำลังทำฮะ เร็วๆ เร็วๆ มา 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 ข้างหน่อย จะมัดนี่ละ
ที่ยินมาบอกกับเจ้า เขาดังลอย
เชื่อใจ มันจะได้มีกู้เนี่ย จริงๆ นี่ห้อยอันเดียวมันก็บ่เปิงก้า เออ ให้มันเป็นกู้
ย้อนแสงหรือเปล่าพี่ ใส่มุมขึ้นมา โมเมนต์หน่อย ซูมเอา
วิทย์เนี่ย บ่ได้ปะทะกันสักเตื้อ
เนาะ
ในสนามนะ
เออ ทำกับ